สวัสดีค่ะ วันนี้วันศุกร์ที่ สอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ขอเชิญรับชมรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษา ซึ่งมีรายการดังต่อไปนี้ ภาษาไทยใส่ใจควรรู้ English for Today Let's Speak English ตากอล็อกวลคำ แสงธรรมนำชีวิต English is Fun English Speaking Day สาระดีๆที่ห้องสมุด ขอเชิญรับชมรายการได้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอเสนอ ภาษาไทยใส่ใจคนรู้ด้วยคำว่า ปกิณกะ อ่านว่าปะกินกะ หมายถึงเบ็ดเตล็ดค้ากันตัวอย่าง เขาเขียนข่าวปกิณกะได้ดีมาก ฟังซ้ำอีกครั้งนะคะ ปกิณกะ อ่านว่าปะกิณกะ หมายถึงเบ็ดเตล็ดค้ากัน ตัวอย่าง เขาเขียนข่าวปกิณกะได้ดีมาก ขอจบรายการภาษาไทยใส่ใจคนรู้ไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
Hello, today is second of September twenty twenty-two. English for today is Let Go. Reading Let Go. Spell L E T G O. Meaning ปล่อยไป Example I let a bird go. ฉันปล่อยนกตัวนั้นไป Again.
English for today is Let go. Reading let go. Spell L E T G O. Meaning ปล่อยไป Example I let a bird go. ฉันปล่อยนกตัวนั้นไป Goodbye.
Good morning, everybody. My name is Cheetah. Our Tagalog word for today is
Teacher Victor.
yakap. Reading yakap. In English, invitation. We will use invitation in a sentence. My dad received an invitation from friends to go fishing. Again, our Tagalog word for today is yakap. Reading yakap. In English, invitation. We will use invitation in the sentence. My dad received an invitation from friends to go fishing. Thank you and goodbye.
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอน้อมนำพุทธศาสนาสุภาษิต เพื่อนำมาปฏิบัติให้เกิดความสุขความเจริญในชีวิตประจำวัน คือ ขะระหาวะเสยโย ยันเจ ภาลัปปะสังสนา หมายถึงบัณฑิตตำหนิ ยังดีกว่าคนพาลสรรเสริญ ของสำคัญนะคะคำว่า ขะระหาวะเสยโย ยันเจ ภาลัปปะสังสนา หมายถึงบัณฑิตตำหนิ ยังดีกว่าคนพาลสรรเสริญ ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดแด่พุทธศาสนิกชนทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Hello, good morning, everyone. My name is Teacher Victor, and our English word for today is the word comparison. Again, comparison. Spelling C O M P A R I S O N. Meaning to compare similarities or dissimilarities between two things or people. Let us read three examples of sentences that use the word comparison. Number one. Number one, the boy is tall in comparison to the girl. Again, let's read again. The boy is tall in comparison to the girl. Number two, the mouse is small in comparison to the elephant. Again, the mouse is small in comparison to the elephant. Number three, number three, these boys are twins in comparison to each other. Again, these boys are twins in comparison to each other. Again, we repeat, our English word for today is the word comparison. Again, comparison. Spelling C O M P A R I S O N. Comparison, meaning to compare similarities or dissimilarities between two things or people. Thank you for listening. Have a nice day. Goodbye.
สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับรายการสาระดีๆที่ห้องสมุดกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยคุณครูก็มีข่าวดีจะมาแจ้งให้นักเรียนทราบนะคะสำหรับเด็กๆที่ร่วมสนุกตอบคำถามชิงรางวัลนะคะ เมื่อเดือนสิงหาคมในวันแม่แห่งชาตินั่นเองนะคะ เป็นกิจกรรมที่ให้เด็กๆได้ร่วมสนุกตอบคำถามชิงรางวัลกัน วันนี้ก็จะมาประกาศรายชื่อนักเรียนที่ได้รับรางวัลนะคะ มีทั้งหมดเนี่ยสิบห้าคนด้วยกันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งมีรายชื่อดังต่อไปนี้นะคะ คนที่หนึ่งค่ะ เด็กหญิงชัญญากันทวงศ์ป สามจุดหนึ่ง นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ คนที่สองค่ะ เด็กหญิงแพรพลอยพยมรัตน์ค่ะ ป สามจุดหนึ่ง นะคะ คนที่สามค่ะ เด็กหญิงสุชานรีฐานโชตินะคะ ป สามจุดหนึ่ง ค่ะ คนที่สี่ค่ะ เด็กหญิงรินทรพรภูเขียวนะคะ ป สามจุดหนึ่ง ค่ะ คนที่ห้า เด็กหญิงพิชยากรคำวังชัยนะคะ ป สามจุดหนึ่ง ค่ะ คนที่หก เด็กหญิงหทัยการโพนทอง ป สามจุดหนึ่ง ค่ะ คนที่เจ็ด เด็กหญิงโชติการแสนเมืองนะคะ ป สามจุดสี่ ค่ะ คนที่แปด เด็กหญิงพันประพรการเกษตร ป สามจุดสี่ ค่ะ คนที่เก้า เด็กหญิงณัฐนิชาสิงโต ป สามจุดสี่ ค่ะ คนที่สิบ เด็กหญิงอนันพรสุวรรณศรี ป สี่จุดหก ค่ะ คนที่สิบเอ็ด เด็กหญิงจินนิพาโจนะคะ ป สี่จุดหก ค่ะ คนที่สิบสอง เด็กหญิงอัมพราพรสุวรรณศรี ป สี่จุดหก ค่ะ คนที่สิบสามนะคะ เด็กหญิงพรพิชยาคงอยู่ ป หกจุดหนึ่ง ค่ะ คนที่สิบสี่ค่ะ เด็กหญิงวรกมลเสมาทอง ป หกจุดหนึ่ง ค่ะ และคนสุดท้ายคนที่สิบห้านะคะ เด็กหญิงพัชรออนนุ่มมีชัยป หกจุดหนึ่ง ค่ะ ซึ่งนักเรียนทั้ง สิบห้า คนนี้ที่มีรายชื่อสามารถติดต่อรับของรางวัลได้ที่ห้องสมุดในช่วงพักกลางวันและหลังเลิกเรียนบ่ายสามครึ่งนะคะ ก็คุณครูขอแสดงความยินดีกับนักเรียนที่ได้รับรางวัลทั้งหมดด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับในเดือนนี้เดือนกันยายนเนี่ยเราก็มีกิจกรรมดีๆให้เด็กๆได้ร่วมสนุกโดยที่เด็กๆสามารถติดต่อเอ่อเข้าไปเอ่อเยี่ยมชม แล้วก็ไปติดตามข่าวสารได้ที่ห้องสมุดในช่วงพักกลางวันนะคะ เวลา สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ ถึง สิบสองจุดสามศูนย์ แล้วก็เวลา สิบห้าจุดสามศูนย์ ถึง สิบหกจุดสามศูนย์ นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่กับรายการสาระดีๆที่ห้องสมุดในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ